กราบไหว้ พระพุทธเจ้าก็บวชให้ พักอยู่ใกล้ๆกับท่าน
<laughs> ทศพร
อะไรล่ะพ่อ
แม่พูดถึงพญานาคเนี่ยเขามีฤทธิ์นะ
เขามีฤทธิ์สิ
โอ้โหพ่ออยากเป็นเหมือนพญานาคจังว่า
ทำไมพ่ออยากจะเป็นพญานาคไง
โอ้โหถ้าเป็นได้มีฤทธานุภาพเนี่ยอยากจะแปลงกายย้อนกลับไปสัก 30-40 ปี
ตอนนี้อยากจะแปลงกายเหมือนพญานาค
กลับไปเป็นไวยพจน์นะแต่ว่าให้หนุ่มหน่อยสัก20 ปี
โอ้โหแต่พญานาคอายุต้อง 8,000 ปีนะพ่อ
เราล่นหน่อยก็ได้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
แฟนเลยครับ
ถ้าถึงขนาดนั้นเราตายเลยไม่ได้ผุดได้เกิดกันละยาวเกิน
อย่าร้อง หน้าอย่างเด็กเลยผมยาวไม่น่าแก่นะน่ารักออก
เมื่อตอนถึงคราวนอนหลับร่างก็กลายกลับไปเป็นสัตว์
มึนหัวเลยเหรอ
พระที่บวชอยู่รู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน